เกมหัวใจรักร้ายตอนที่สิบหกพิศวาสครอบงำจิตใจ มันต้องบ้าไปแล้วแน่คามินตกลงนี่คุณอาเธอร์เขาไปสนิทสนมกับแฟนเก่าเธอตั้งแต่ตอนไหนเขาเพิ่งมาถึงเมืองไทยไม่นานเลยนะไอ้ท่าทางจับจูงมือยายตะวันนั่นก็เหมือนกับว่า นวลวิไลไม่ได้คำตอบจากชายหนุ่มอีกคนที่กำลังเบือนหน้าจากจอคอมพิวเตอร์ดวงตาสีดำสนิทนั้นราวกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องบางอย่างในใจ พี่มีธุระอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวทำงานต่อ คามินนี่เธอไม่สนใจแม่ตะวันอะไรนั่นแล้วจริงๆหรือไงหรือว่าเรื่องที่เธอกับ คนฟังคล้ายกับหมดความอดทนเขาเลื่อนสายตากลับไปยังพี่สาวอีกครั้งพ่นลมออกจากปากแรงๆด้วยความรำคาญในสีหน้าที่ปิดไม่มิด ผมรักตะวันแต่มันจะมีประโยชน์อะไรพี่นวลก็ทราบดีแล้วว่าเธอมีคู่มั่นแล้ว และไมกี้อามิเกลนั่นก็ไม่ได้คิดจะหลีกทางให้ผมซะหน่อยแย่กว่านั้น พี่กับพ่อแม้แต่คนในบ้านเราไม่มีใครชอบตะวันสักคน พี่จะมาพูดเรื่องตะวันอีกทำไมล่ะสิ่งที่ผมสนใจตอนนี้ก็แค่เรื่องงานเท่านั้น ส่วนตะวันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอที่จะเลือกใครก็ได้ อย่าลืมนะว่าผมมาช่วยงานของพี่ที่นี่แค่ไม่นานนักจนกว่าแผนกนี้จะหาคนใหม่ได้บอกตามตรงผมไม่ชอบที่นี่ขอแค่พ่อพร้อมกลับมาทำงานผมจะเลิกทำงานที่นี่ ชายหนุ่มพูดออกมายืดยาวกว่าสายตามองหน้าพี่สาวที่จ้องมาที่เขาด้วยสายตาไม่พอใจกลุ่นอยู่ในนั้น คามินที่นี่มันใหญ่โตกว่าบริษัทกระจอกกระจอกที่เธอเพิ่งจะสร้างนั่นหลายเท่านะ รายได้จากที่นี่มันมากพอสำหรับการเพิ่มทุนในบริษัทของเธอ คนฟังกระตุกยิ้มเยาะนิดๆพี่ทำเหมือนไม่รู้ว่าที่ผมมาช่วยที่นี่เพราะพ่อขอร้องงานของผมนั่นก็กำลังเริ่มต้นได้ดี ถึงมันไม่ได้ใหญ่โตแบบที่นี่แต่มันเป็นธุรกิจส่วนตัวของผม เอาละพี่จะออกไปได้หรือยังผมจะได้ทำงานต่อ สีหน้าของนวลวิไลนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจยิ่งยวดเมื่อถูกไล่อีกครั้งแบบไม่ไว้หน้าสักนิด คามิลหันสายตาเขากลับไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์โดยไม่สนใจหล่อนอีกเขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ร่างของพี่สาวนั้นหายลับไปกับขอบประตูห้องทำงานแห่งนี้ชายหนุ่มอดจะครุ่นคิดไม่ได้ว่าข่าวข่าวของอดีตแฟนสาวที่เลิกรากันไปนานแล้วแต่เขาก็อดใจหายไม่ได้แม้ว่าจะพยายามตัดใจแล้วก็ตามมันไม่ง่ายเลยการที่รักใครสักคนแล้วต้องเจอกับความผิดหวังภาพนักศึกษาสาวหน้าใสที่เขาเคยตามติดมาตลอดสี่ปีนั้นมันไม่ได้ลบเลือนจากความทรงจำได้ง่ายๆเขาแค่คิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อจะลืมมัน พี จี Grand Company เป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกที่กำลังกลายเป็นต้นแบบของเหล่านักธุรกิจทั่วโลก พวกเขาต่างมีคนในองค์กรที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ และการเติบโตมั่นคงท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจโลกใบนี้ แต่คามิลคิดว่าเขาต้องการเริ่มต้นจากศูนย์ มากกว่าการพึ่งพาอำนาจของธุรกิจครอบครัว เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเอง โดยเริ่มจากกลุ่มเพื่อนสนิทไม่กี่คน ตั้งแต่เรียนจบไม่ดีนัก เขาคิดว่ามันทำให้เขามีความสุขมากกว่าการเข้ามาช่วยบิดาและพี่สาวของเขา ในฐานะหุ้นส่วนรายหนึ่งของ พี จี Grand แต่นี่ก็ช่วยไม่ได้ เขาจำใจเข้ามาช่วยนวลวิไลในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ระหว่างนี้เขาเองก็ต้องคอยดูกิจการตัวเองไปด้วย มันเหนื่อยมากขึ้น ก็หวังเพียงว่าพ่อเขาหายป่วยเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่านี้ ชายหนุ่มจ้องมองจอคอมพิวเตอร์อยู่นาน โดยที่ไม่ได้งานอะไรเพิ่มจากก่อนนี้เลย ต้องยอมรับว่าหัวข้อสนทนาของพี่สาวเขานั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ในหัวสมองของเขา หมกมุ่นอยู่กับมันนานเกินไปแล้ว คามินถอนหายใจซ้ำซาก เขารู้นิสัยนวลวิไลดี ว่าหล่อนเป็นคนอย่างไร หล่อนมีมาตรฐานในการเลือกคนได้สูงเกินไป ครอบครัวเขาเองก็เช่นกัน เขาไม่อยากขัดใจกับคนในครอบครัว จำใจเลิกรากับรัตวัน ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มต้นคบหาเป็นแฟนแบบจริงจังด้วยซ้ำ เหตุผลเดียวที่ทำให้เขาเลือกตัดสินใจนั่นก็คือ คำพูดของบิดาเขาในวันหนึ่ง แกจะเลือกคนไร้สกุลมาเป็นสะใภ้ฉันไม่ได้ ตราบใดที่แกยังอาศัยเงินทองจากฉัน เรียนจบแล้วก็มาทำงานให้ฉันได้แล้ว ทำให้สมกับที่ฉันส่งเสียเลี้ยงดูแกมาตั้งกี่ปีมาแล้ว ไอ้บริษัทกระจอกกระจอกของแกนั่นก็เลิกซะ มันไปไม่รอดหรอก สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ บริษัทใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะรอดตาย รอยยิ้มและถ้อยคำเหยียดหยามของบิดาในวันนั้น ทำให้เขาได้แต่ขบกรามด้วยความอดทน สายตามองท่านด้วยแววตาแห่งความผิดหวัง แม้ว่าจะคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็ตามที แต่เขากลับรับรู้ถึงความเจ็บปวดในใจของตนเองได้ดีว่ามันมีมากแค่ไหน ผมจะทำงานของผมครับคุณพ่อ อีกอย่างงานในแกลนพีจี พี่วิไลก็ทำอยู่แล้ว หุ้นในส่วนของคุณพ่อก็ไม่ได้มากมายอะไร อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเรียนให้คุณพ่อทราบก็คือ บริษัทของผมกำลังไปได้ดี แม้ว่ามันจะเป็นบริษัทเล็กๆ ไม่ใหญ่โตเหมือน พี จี แกลนก็ตาม แต่ผมกับเพื่อนๆ มีความสุขกับมันครับ ผมไม่มีทางเลิกทำ อวดดี นี่แกถือว่าแกเรียนจบแล้วใช่ไหม ถึงได้กล้าปากดีกับฉัน คนเป็นพ่อนั้นกดเสียงต่ำ ในตานั้นวาวโรจน์ด้วยความไม่พอใจยิ่งยวด ผมไม่ได้ปากดีครับ ผมพยายามอธิบายให้คุณพ่อได้ทราบถึงความต้องการของผมต่างหากล่ะครับ คามินไอ้ลูกจองหองเหมือนแม่ไม่มีผิด ผมเสียใจครับคุณพ่อแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของตะวันผมเลิกกับเธอแล้วตามที่คุณพ่อกับพี่วิไลต้องการ แต่นี่ไม่ได้แปลว่าผมเลิกรักเธอหรอกนะครับ ผมจะกลับไปหาเธอเมื่อผมพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตของใครสักคนได้ ถึงตอนนั้นผมอาจจะแต่งงานกับตะวันโดยไม่ต้องสนใจกับฐานะ ลูกคนขายขนมหวานอีกต่อไปเพราะต่อให้เธอเป็นคนที่ยากจนกว่านี้หรือต่อให้เธอเป็นโสเภณีผมก็จะเลือกเธอผมรักเธอครับคุณพ่อ จำได้ว่าเขาพูดจบก็ก้าวออกจากบ้านไปอาศัยนอนในออฟฟิศเล็กๆที่เขาเพิ่งได้เป็นเจ้าของมันคืนนั้นนวลวิไลโทรหาเขาเป็นร้อยสายเพราะบิดาเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แต่คามินใจเย็นเพราะรู้ดีว่าท่านไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมายเลยเพียงแค่เรียกร้องความสนใจเท่านั้นอาจจะใช้ข้ออ้างนี้บีบบังคับให้เขาต้องกลับไปอยู่ใต้อำนาจของท่านอีก เขาเลือกที่จะเงียบและทำงานในบริษัทของเขาเองแต่แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาช่วยงานใน พี จี แกรนนี่จนได้เมื่อบิดานั้นทำท่าจะไม่กลับมาทำงานของท่านปล่อยให้นวลวิไลนั้นมาทำแทนทุกอย่างและหล่อนกำลังประสบปัญหากับหุ้นส่วนอีกหลายคนในที่ประชุมหลังจากที่ประธานบริหารคนใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาประจำที่เมืองไทยได้แค่ไม่กี่วัน ประธานบริหารที่ชื่ออาเธอร์แกลนชายหนุ่มหล่อเหลาผมสีทองตาเป็นสีฟ้าท่าทีเย็นชาสุดๆแล้วนี่นวลวิไลเอาข่าวมาจากที่ไหนเรื่องที่รัตวันนั้นกำลังกลายเป็นผู้หญิงที่อาเธอร์แกลนให้ความสนใจ เขาอดสงสัยไม่ได้ในใจนั้นกลับพยายามปรับความร้อนรุ่มลงอย่างยากเย็นแน่ใจได้ว่าเรื่องของตะวันหรือรัตวันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความร้อนรุ่มในใจของเขาเลยสักนิด มีบางอย่างที่เขาสนใจมากกว่านั้นอีกหลายเท่า สวัสดีค่ะเหมียวกำลังพูดค่ะ เหมียวนี่พี่เองนะพี่คามินเที่ยงนี้ว่างไหมพี่จะถามอะไรเราหน่อยเจอกันที่แคนทีนนะพี่จะเลี้ยงข้าว เขายิ้มนิดๆเมื่อได้ยินปลายสายนั้นรีบรับคำด้วยท่าทียินดีเมยาวดีเป็นเพื่อนสนิทของรัตวันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วหล่อนทำงานแผนกบัญชีของ พี จี แกลนที่เขาเพิ่งทราบก็คือรัตวันนั้นได้ยื่นใบลาออกไปไม่นานนี้เองวูบหนึ่งเขากังวลว่าหญิงสาวอาจจะต้องแต่งงานกับคู่มั่นหมายที่จับจองกันมานานหลายปีนั่น เขาพยายามข่มความคิดที่ฟุ้งซ่านเขาไม่สนเรื่องนี้แน่ แต่งได้ก็อย่าได้เขาคิด แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เขาสนใจนั่นไม่ใช่รัตวันอยู่ดีเมยาวดีต่างหากแม่สาวร่างอวบอิ่มที่เขามักเห็นสายตาปลอยปลายของหล่อนเสมอที่ชอบแอบมองเขา โดยที่คิดว่าเขาไม่รู้ตัวละมั้งป่านนี้หล่อนคงจะอ้วนมากกว่าเดิมเพราะเหตุนี้เขาถึงหาเรื่องกินมาจูงใจหล่อนได้ง่ายดายเขาอดจะยิ้มขบขันไม่ได้ โปรดติดตามเกมหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ